การสู้รบที่นับเป็นเกียรติยศยิ่ง โดยแม่ทัพเป็นผู้นำเข้าต่อสู้ข้าศึกด้วยการชนช้างอย่างกล้าหาญเรียกว่ายุทธหัตถี พระมหากษัตริย์ไทยแต่โบราณจึงต้องศึกษาตำราพระคชศาสตร์ซึ่งเป็นศาสตร์ชั้นสูงในการขับขี่ช้าง กระบวนยุทธวิธีและการใช้ศัสตราวุธบนหลังช้างจนแคล่วคล่องชำนิชำนาญ การทำยุทธหัตถีครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยมีหลายครั้ง เช่น พ่อขุนรามคำแหงทรงชนช้างกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด พระมหาเถรศรีสัทธาราชจุฬามณีทรงทำยุทธหัตถีกับขุนจัง และสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาเมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 ทางราชการจึงถือวันนี้เป็นวันกองทัพไทย วันแห่งเกียรติยศของทหารไทย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย